ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกันที่แพรรี่ไพรวัลย์ค่ะ ที่ทำเอาหลายคนตกอกตกใจเลยนะคะ เมื่อเธอออกมาประกาศว่าจะโบกมือลาวงการบันเทิงค่ะ ล่าสุดวันนี้ได้ออกมาเคลียร์แบบม้วนเดียวจบในรายการทัวร์มาลงค่ะ งานนี้ฟังชัดๆจากปากแพรรี่ไพรวัลย์กันเลยนะคะ ที่ได้เปิดใจกับทางรายการทัวร์มาลง เหตุผลก็คือรู้สึกอิ่มตัวค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ในวงการนี้ ตลอดไปนะคะ ยืนยันว่าไม่ได้ลาเพราะว่าโดนกดดันจากสังคม แต่มีสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำจริงๆ และที่สำคัญเลยก็คืออยากมีเวลาดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยค่ะ
ตอนนี้เรามีแผนที่จะยุติบทบาทการทำหน้าที่ความเป็นพิธีกรแล้วนะแล้วก็ถ้าไม่ได้เห็นหรือว่าอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจมันมีหลายเรื่องที่มันสัญญากับตัวเองหรือมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแล้วมันไม่ได้ทำและถ้ายังอยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องรีบตัดสินใจเลยว่าอ่ะยุติดีกว่าแต่สำหรับหนูรู้สึกว่ามันเยอะแล้วก็พอสำหรับตัวเองเงี้ยค่ะเรื่องแม่ก็เป็นเหตุผลหลักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าตอนที่หนูสึกมาหนูก็พูดว่าหนูสึกมาเพื่อหนูจะมาดูแลแม่ง่ายๆคือหนูมาอยู่ในตรงจุดที่หนูคิดว่าหนูสามารถทำได้ในส่วนนี้คืออยู่กับครอบครัวด้วยแล้วก็สร้างรายได้มีงานทำด้วย